สวัสดีครับก็อยู่กับผมเกมกันด้าอีกเช่นเคยนะครับก็อยู่ในเกม Grand Summoner นะครับอยู่กับช่วงอ่า เอ่ออีเวนต์และกิจกรรม Crossover บวกกับอ่ากิจกรรมตัวด่านของ Knight of Blood นะครับที่นานๆที่จะมาเปิดสักทีหนึ่งนะวนรอบไปเกือบปีนึงอะ Knight of Blood ซึ่งก็อย่างที่เห็นว่าผมก็ จะมาสุ่มหาตัวจูโน่นะครับตั้งแต่เล่นมาเลยอ่ะ คือตัวละครในเนี้ยเกือบทุกตัวเลยนะของ Knight of Blood เกือบมีครบแล้วนะครับขาดแค่ เจ้าตัวเอ่อเบวิกร่างที่เป็นดาบนะเนี่ย Awoken Swordsman เบวิกนะแต่เบวิกร่างอันนี้มีแล้ว ก็ขาดแค่เบวิกอันนี้แล้วก็ เจ้าตัวเนี้ยนะตัวซิสต้า ตอนแรกอะเคยเคยจะได้ในนี้นะครับคุณผู้ชมในก็ไซต์นะที่เลือกได้จนกว่าจะถึงวันที่สิบ เดือน นี้นะครับตั้งแต่มันเริ่มมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ แต่ผมก็ลังเลใจไงคือ เออมันก็ถ้าพูดถึงแบบสุ่มตามธรรมดามันก็มีโอกาสออกนะพวกสามธาตุหลักเนี้ยไฟน้ำลมเนี่ยแต่หลักๆที่ผมพยายามจะสุ่ม ใน Super Size อ่ะเอาให้ได้จะเป็นพวกแสงมืดนะเพราะเนื่องจากแสงมืดอ่ะมันไม่ได้มีทุก ทุกช่วงนะที่จะเพิ่มโอกาสในการได้ในแอสโตนอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างรอบเดือนก่อนหรือสองเดือนก่อนก็ที่เพิ่มพวกธาตุมืดเยอะๆอันนั้นอ่ะก็แนะนำว่าจริงๆถ้าคนที่ต้องการธาตุแสงไอ้ธาตุมืดนะควรจะสุ่มเป็นอย่างยิ่งเลยนะแต่ก็มันแล้วแต่แต้มแอสโตนแต่ละคนที่มี ไม่เหมือนกันนะเนาะอืมแต่พูดถึงว่าตัวธาตุแสงกับธาตุมืดอะ ตัวละครมันจะดีๆเก่งกว่าเยอะแล้วก็หายากกว่าความออกการออกตัวละครแล้วก็ ความเก่งตัวละครมันจะเป็นของที่ธาตุแสงธาตุมืดซะส่วนใหญ่นะเกมเนี้ย แต่ก็ไม่เกี่ยวนะกับพวกธาตุสามธาตุหลักบางตัวนะอย่างไฟน้ำลมเนี่ย น้ำหลายๆตัวก็เก่งก็อาทิเช่นวอล์กเลยเนี่ยแหละเก่ง แล้วก็เป็นตัวในตระกูล Knight of Blood เลย Knight of Blood Zero นะ วอล์กเก่งก็ส่วนใหญ่ในพวก Knight of Blood คือเก่ง เก่งมากก็ส่วนใหญ่นะเพราะว่าจะสามธาตุหลักหรือว่าแสงกับมืดอะ แสงก็จูโน่ อ่าถ้าแสง อ่าแต่แต่พอผมเพิ่งมาสังเกตนะว่าในธาตุแสงเนี่ย มันมีตัวละครเกือบทุกตัวแต่มันไม่มีจูโน่หรอ ใช่ไหมคุณผู้ชมเนี่ย เออเอ้ย อ๋อคือใน Super Size ไม่มีจูโน่ด้วยเป็นตัวที่ได้จากตู้เท่านั้นนะเหรอ ได้จากตู้กับแอสโตนเป็นช่วงๆนะที่มันจะเพิ่ม rate ในการออกตัวจูโน่นะครับ ถ้าใน Super Size ก็คือถ้าจะหวังสุ่ม ในวันจะกดไปเจอตัวจูโน่ก็คือไม่มีโอกาสเลยผมก็ถึงว่าดีว่าทำไม Super Size ผมสุ่มทุกวันเลยนะไอ้ ดีหน้ากระดานเนี่ยไม่ได้จูไม่เห็นมันผมเป็นจูโน่เลย เครื่องหลักตอนนี้พูดถึงอ่า Super Size ก่อนนะ ถ้าแสงที่อยากได้ตอนนี้ก็ อืมคือตอนแรกไอ้เนี่ยชิกิเนี่ยเคยมาเลยนะรอบนึงแต่ก็ไม่เอา ตอนนั้นตอนแรกก็ว่าจะเอาแล้วลังเลไปลังเลมาข้ามวันเลยไม่ทันได้ อืมที่อยากได้อยากได้ตอนนี้ถ้าเป็นธาตุแต่ธาตุมืดก่อนวันที่สิบก็จะเป็นไอ้ชิกินี่แหละ อ่าอยากลองมาเล่นดูแล้วก็ตัวเนี้ย ไอ้ลิสเนี่ยนะก็สวยดี ถ้าธาตุมืดก็เอาเน้นใช้งานก็ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นอ่ะไอ้ ไหนว่า นี่นะไอ้ ตัวนี้นะครับซีเรียหรืออะไรเนี่ยถ้าออกเสียงพี่ก็ขออภัยด้วยนะ เออ ก็เห็นผลกระเทก็ส่วนมากมันดีส่วนเกี่ยวกับพวกเกมนะ ก็วันนี้อาจจะสุ่มนิดหน่อยแล้วก็พูดถึงพวกตัวด่านและอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับเพราะว่าเพชรมีตามที่เห็นเลยนะสี่สิบหกเพชรมันไม่พอจะ สุ่มได้สองรอบหรอก อ่าแล้วถ้าพูดถึงว่าทำไมไม่ทำเกี่ยวกับสุ่มไอตัว crossover ไอตัว ไอเกิดชนิดที่ต้องเทศนะหรืออะไรเนี่ยตัวการ์ตูนไอ มาโชคุเทนไซเนี่ยอ่าถ้าออกเป็นชื่อขออภัยนะ ก็อย่างที่พูดนะครับว่าการ์ตูนสมัยใหม่แอนิเมชันสมัยอ่าอนิเมะสมัยใหม่ผมก็ไม่ได้ดูนะ ได้ดูก็เพียงแค่ไม่กี่เรื่องนะที่เป็นการ์ตูนหรือว่าอนิเมะสมัยใหม่ เรื่องนี้ก็ไม่เคยดูเหมือนกันแหละไอ มาโชคุเทนไซ เออแล้วก็ โอ้โหไอตัวนี้มันหาได้จากหลายตู้นะ ไอ้นี่อะไรอ่าเออนั่นแหละออกเสียงไม่ถูกเนี่ย คือคุณผู้ชมต้องตามผมนะว่าถ้าสมมติเล่นเกมนี้อยู่แล้วมันจะมีพวกอย่างเงี้ยตู้ที่เราสุ่มตามธรรมดาแล้วครั้งแรกมี rate ในการเพิ่มโอกาสได้ห้าดาวตัวอะไรก็ได้ในตู้นะกับพวก step up นี้ใช่ปะแต่ละตู้นะก็คุณผู้ชมก็ดูง่ายๆเช่นเช่นเคยนะว่าไอ้ตู้ crossover step up ผมสุ่มเลยนะครับผมสุ่มแบบไม่ได้ทำคลิปนะเพราะว่า มั่นใจว่ามันจะไม่ได้แล้วสรุปก็ไม่ได้นะ รู้สึกว่าจะได้ไปตัวนี้มาแทนนะไอ้ เรลลี่เนี่ย ได้มาจากในตู้ step up ตกใจเลยมาที่สุดท้ายถูกเวรกรรมไม่ใช่ ก็อันนี้ก็ ที่บอกไปตอนแรกก็ขาดแค่ไอ้โอ้ก็เป็นตู้นี้เลยนะอันนี้ก่อนนะ คือในเนี้ยไม่มีตัวไหนที่ขาดเลยนอกจากจูโน่ตัวเดียวนะ ก็ต้องการเป็นอย่างยิ่งเลยนะ หรือถ้าจะเป็นตัวนอก rate ก็จะเป็นตัวเนี้ย เรลนี่เรลนี่ก็ขาดขาดแค่เรลนี่กับไอ้ อะไรวะ เรลนี่เฟวิก ร่างสามแล้วก็ ไอ้โรซิต้านะขาดแค่สามตัวในในออฟฝั่งจูโน่ก็ขอจูโน่มาก่อนเลยแล้วกัน ก็ขออภัยนะครับที่คลิปนี้จะพูดโอ้โห พูดนานไปแต่ว่ามันมันอย่างที่เข้าใจกันนะคุณผู้ชมเกมนี้มันก็ เพชรมันก็มีประมาณเนี้ยจะให้ทำยังไงได้มัน ก็ทำไมเล่นได้เล่นแล้วแบบเติมหนักๆอ่ะมันก็โอกาสที่จะได้สุ่มกู้หรือสุ่มตู้ใหม่ๆก็ยากอยู่นะสำหรับแกนซัมเมอร์ บวกกับหลังๆผมอาจจะได้เล่นด่านบ้างไม่ได้เล่นบ้างนะอย่างไอตอน ชาแมนคิงก็เล่นไปแต่เล่นไปไม่มากเท่าไหร่นะสำหรับตอนด่านมา เนื่องจากว่า กำลังน้อยใจอยู่ไงไม่ได้อะไรเลยหมดไปเยอะโอ้โห หมดเพชรหมดเอหลายอย่างไปเยอะนะ อืม ซีนอนเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกันเลยจูโน่นี่ก็ไม่ได้แต่ช้าก่อนนะคุณผู้ชม เราก็จะไปอ่าก็ไปทำการอ่า limit break ตัวละครแป๊บนึงนะไอตัวซีนอนนะเพื่อที่จะเอาแต้มแอสโตจากตัว limit break ตัวละครซ้ำกันมาสุ่ม อ่าอยู่นี่หาอยู่ที่เรา มาสุ่มสำหรับเอ่อ สุ่มไอ้ตู้แอสโตนนะแล้วก็นี่นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดเรา limit break ครบแล้วว่านอกจากที่เราจะได้แอสโตนห้าร้อยแล้วเราจะได้ไอ้ตัว อ่าของไว้แลกใน อุปกรณ์ได้ด้วยนะแต่ละรอบของอุปกรณ์อ่ะอ่าก็ดีมีประโยชน์นะ อย่างที่เคยแต่ของผมพบมาตั้งนานแล้วแต่ผมยังไม่รู้จะเลือกอะไรเลย เลยทุกวันนี้ยังไม่แลกสักอันเลยนะ หรือว่า เนี่ย มีจนสี่สิบเอ็ดแล้วอะ ตัวละครซ้ำไปซ้ำมา limit break ไป limit บักเอ้ย limit break ไป limit break มาอยู่นั่นเนี่ยไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเอา อะไรเลย ก็ถ้าเป็นไปได้นะคุณผู้ชมในเนี้ย ก็ ลอตเตอรี่สุ่มไปแล้วลอตเตอรี่รายวันกลับมาเปิดให้อีกรอบนึงนะไม่ว่าจะผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่า ถ้าสำหรับตัว เอส โอ ห้าพันก็ โอ้โหมันชื่ออะไรวะเนี่ย ขออภัยนะล็อกอันนี้ล็อกซี่อ่านพออ่านออกแต่อันนี้มัน ลู ลูอะไรวะ ลูดิอุสเหรอ ขออภัยนะผมว่าผมออกเสียงผิดแน่ <laughs> เพราะงั้นแล้วเราต้องถ้าอยากได้ก็ต้องเป็นเอ่อล็อกซี่แม่กระจูโน่นะเพราะอ่านชื่อออกไอตัวพระเอกอ่านไม่ออกช่างมันแล้วกัน <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่าสีฟ้าได้ลุ้นแต่ว่า เอ้ยถ้าพูดกันตรงๆก็คือตัวไม่มีเป็นร้อยอ่ะ จูโน่เลยได้ปะ โอ้โหภาพจะเลยชัดเจนเลยย่อยซีนอนไปได้ซีนอนอีกตัวหนึ่ง อีตัวเฮ้อเกมไงเฮ้ย เอ้ย ตั๋วมีสี่อันก็ได้แค่สองพันแอสโตนนะถ้าส่งอันนี้มาแล้วเอาตัวละครมาย่อยหรือ limit break นะ ก็ไม่พอที่จะไอ้นั่นอยู่ดีอะ คุ้มก็ไม่มีไง แอสโตนก็ไม่คุ้ม super size ก็ไม่ได้อะไรดีๆเลยได้โยมิมาอย่างเงี้ยโอ้ได้จะ limit break เต็มไปตั้งนานแล้วโยมิ โอ้เกมเกมดีจริงๆ ตัวด่านก็อาวุธก็ค่อนข้างจะดีนะครับครั้งก่อนเมื่อตอนผมเล่นใหม่ก็ ไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องระบบไอ้เรื่อง Exchange เท่าไหร่นะก็เลยแลกไม่ค่อยทันตอนนั้นนะ ตอนนี้ก็พวกอุปกรณ์ต่างๆของ ของจูโน่ก็ค่อนข้างจะเยอะนะสำหรับสองด่านเลยแล้วก็ที่ แอล บี Stone นะ ตัวชุด ไอ้ตัวชุดนี่ไม่เท่าไหร่ไอ้ที่มันดีๆของ ด่านนี้มันจะเป็นอันนี้นะ Majestic Keys เนี่ยเอาไปที่ของอะไรนะ จะกลับว่าเพิ่มเกรดทั้งทีมเจ็ดแต่อันนี้แค่ขั้นหนึ่งนะยังไม่ได้อัพ อัพก็คงจะได้เยอะอยู่แหละ สำหรับตัวด่านไอ้เนี่ยไอ้ บัตร Knight of Blood ก็จะมีอุปกรณ์ที่ดีๆที่ผมเคยใช้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะตั้งแต่ผมเล่นใหม่ๆก็น่าจะอันนี้แหละไอ้ Majestic อันนึงแล้วก็อันนี้นะ เอ่อขออภัยนะออกเสียงไม่ถูก อ๋ออันนี้เพิ่ม damage ทั้งทีม ห้าเปอร์เซ็นต์ สองวิ แล้วถ้าเกิดเป็นอ่า unit ห้าแสนจะได้เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วหากเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือง่ายๆว่า เอ่อสมมติเอ่อสมมติว่าอุปกรณ์นี้อยู่กับจูโน่หรือไม่ได้อยู่กับจูโน่อยู่กับคนอื่นเงี้ยแต่ว่าพอเรากดใช้อ่ะถ้าเกิด user โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เป็นผู้สวมใส่เท่านั้นนะผมขอขออภัยไป user ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดผู้สวมใส่เป็นธาตุแดงมันก็จะได้เพิ่มจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่างหากนะ ก็ดีก็เหมาะกับธาตุแดงนะแต่ไม่จำกัดว่าต้องเป็นจูโน่ใส่เท่านั้นนะ อ่าก็ที่เหลือก็แล้วแต่ผู้ชมอ่ะที่ผมแนะนำก็อาจจะมีแค่เมื่อกี้แหละไอ้มุกกับไอ้ตัว อะไรนะเมจิสติกอ่ะ คือมันคืออะไรไม่มั่นใจนะ เอ่อคลิปหรือเปล่า ว่า นี่นะเมจิสติกคีสเนี่ย อันนี้ก็ต้องเขียนทีก็ค่อนข้างจะดีอยู่แหละ สามารถอ่าเอาอุปกรณ์คร่าวๆประมาณนั้นนะ ส่วนไอ้ตัว อันนี้ก็ คือง่ายๆมันผ่านมาตั้งนานคือตัวผมไม่เล่นๆเลยแกนชนเลิกอะตรงๆนะตั้งแต่ สุ่มชาแมนคิงแบบว่าไม่ได้ทำคลิปหรือว่า อ่าเติมไอแพ็คแบบว่าสามสิบห้าบาทไปรอบที่มันมีให้เติมนะไม่ได้เลยเลยก็เลยผิดหวังแบบว่า ไม่ได้อะไรจริงๆจังๆไงนะคุณผู้ชมผมก็เลยไม่ค่อยทำคลิปเท่าไหร่เลยหมดใจอ่ะอ๋อกดใช้ครั้งแรกเพิ่มเกรดให้กับผู้สวมใส่ ด้วยสามสิบแล้วก็เพิ่ม damage ประเภทเวทมนต์นะความเสียหายเวทมนต์เพิ่มขึ้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาแปดวิ ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับตัวหมวกนี้แล้วมันก็มีชิ้นเดียวเลยนะ ตัวคอร์เวอร์ส่วนไอ้ล็อกซี่ ไอ้ตัวหินอันนี้น่าจะเอาไว้ ตัวดาบที่มันเขียนว่า จะเป็นอาวุธประเภทอ่าอาวุธเคนอาวุธได้เนี่ยนะใช่ไหม นี่นะครับคุณผู้ชมน่าจะน่าจะประมาณนี้นะที่ มันเขียนอยู่ตรงนี้นะว่าเอาไป เพราะว่า นี่นะ เพราะผมฝึก step up อะไอ step รอบสุดท้ายมันการันตีได้อุปกรณ์แล้วไง crossover นะผมมีอยู่แล้วชิ้นหนึ่งก็ เอ่อ ขออภัยแล้วกันที่ให้ดู อ่าดูเสียเวลากับการตีนะ ก็วิดีโอวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับขออภัยด้วย เอออย่างที่เห็นว่าเพชรจีนเนี่ยมันก็ไม่ได้หา ง่าย แล้วก็ไม่ได้หายากจนเกินไปนะแต่แค่ว่า พอเวลามันมีอ่ะแต่ผมก็ค่อยอยากจะทำคลิปเท่าไหร่ไงบางทีอ่ะ สุ่มแบบว่าอยากสุ่มอ่ะแล้วจะสุ่มก็สุ่มมันก็เลยนั่นแหละได้มั่งไม่ได้มั่งนะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ ก็ถ้าที่ชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากๆนะครับขอบคุณครับ